วัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง Mai demi นะคะทุกคนเย้ วันนี้นะคะเราจะมาสอนหาเงินสำหรับมือใหม่หัดเล่นเกม PK XD นะคะทุกคน อ่า กดไปที่โทรศัพท์แล้วก็ไปที่ Roblox ตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนมาตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ มาตรงนี้เลย เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็รอ อ่ะโอเค เข้ามาแล้วนะคะ อย่างแรกให้ทุกคนกดไปที่นาฬิกา ตรงนี้นะคะ กดไปเลย แล้วมันก็จะมี quest ต่างๆ เราสามารถรับเงินได้ นี่นะคะ ก็คือวิธีแรกนะคะ มันก็มีลูกศรสีฟ้าให้เราไปตามได้ แล้วก็จะได้เงินนะ โอเค เรามาดู รอบๆกันดีกว่า ถ้าเราจะนั่งยูนิคอร์นตัวนี้ให้เรามาใกล้ๆ แล้วก็กดตรงตัวยูนิคอร์นเลยนะคะ มันก็จะนั่งแบบนี้ ถ้าคนอยากออกก็กดกระโดดเลยค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันเล่นรถได้ แล้วก็กดมาที่นี่ค่ะ นี่ กดเปลี่ยนสีรถตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกสีได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นถ้วยรางวัลนะ มันก็จะมีบอกกดออก แล้วก็กดเพตรงนี้นะคะ เราจะหลบรถโดยการกดซ้ายหรือกดขวานะคะ แบบนี้ อ่า หลบรถนะ ไม่ให้ชนเรานะคะ อ่า ทางไหนกันเนี่ย อ่า ทางนี้ ทางนี้ มีสมาธินะ ไปทางไหน อ่า ตรงกลาง อืม เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ไม่ตัวสีส้ม มันเริ่มมาเยอะขึ้นนะคะรถ โอ้ยตัวสีแดงมากลายมาก อืม สีเหลือง สีม่วงเอ้ย ส้มไหม สมมุติเราลองโดนชนตู้ เราก็จะได้เงินมาแบบนี้นะคะ ห้าสิบบาทแล้วก็ตั๋วอีกสิบเนาะ โอเค แล้วก็มีเกมหนึ่งนะคะ ข้างๆกันเลยตรงนี้ก็กดเหมือนเดิมเลยนะคะ กด play กด กดกระโดดรัวๆ เพื่อให้นกมันบิน ถ้าเราไม่กดนกมันก็จะตก เราจะต้อง เออโดนชนเลย ได้แค่ยี่สิบห้าบาทนะคะ โอเค มันก็จะได้เงินน้อยนะคะตรงนี้ อ่าแล้วก็รับเงิน อ่ารับอีกแล้วนะ โอ้ ตรงนี้ก็สามารถเล่นได้นะ กดไปเลย นี่ เป็นกระโดดเฉยๆนะ นี่ก็จะเป็นตู้เกมเล่นแบบนี้นะ เล่นแบบไม่ได้เงินนะ โอเค อันนี้จะเป็น Crazy Run นะคะ วิ่ง ผ่านอุปสรรครอ เราเวลาด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปแข่งกับเพื่อนเนาะ โอเคมาแล้วนะคะทุกคน ให้เราวิ่งไปเลยค่ะ วิ่งไป มันก็จะกระตุกหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากเลยนะที่มาแข่ง อ่า แล้วก็กระโดดไปตามทางเลยนะคะ โอ้โหแหลกมาก ไปด้านหน้าตรงนี้นะคะ นี่เขาก็เปิดประตูให้เรา อ้า ตกเลย แล้วก็วิ่งไปเลยค่ะ มันจะแหลกหน่อยนะคะทุกคน ขออภัย คนเยอะนะคะ คนเยอะมาก นี่คือเขาอัปเดตมาแล้วค่ะ คนก็เลยเยอะ ปกติที่เขาไม่อัปเดตเนี่ยคนมันน้อยมากเลยนะ โอ้โห คน วิ่งเยอะมากเลยอะเอาเอาเอา ถ้าโดนน้ำมันจะช้านะทุกคน เฮ้ย ตกน้ำ เรารอแผ่นนี้แหละ เอ้า โดนหนีบอะจมน้ำลึกเข้าไปอีก โอ้ยเขาไปกันแล้วทุกคนหกสิบวิ โอ้มันแหลกมากเลยนะ โดนแซงไปแล้ว เฮ้ย ได้มาสองดาวได้เงินสามร้อยกับตั๋วอีกหกสิบนะคะ โอเค เออ รับของ เราอยู่โอ๊ยเมื่อกี้เราอยู่ที่สิบเจ็ดไม่ใช่ เราอยู่ที่อะไร เมื่อกี้ อ่าโอเคเดี๋ยวเราก็ ออกตรงนี้นะคะมันแหลกอะ ออกตรงนี้นะ โอเคก็ขอไปนะคะเมื่อกี้คือแบบ เออมันแบบมันออกไม่ได้มันหมุนติ้ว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 อยู่นั่นเลยนะคะโอเคขออนุญาตเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงแป๊บนึงนะคะ เปลี่ยนสัตว์เลี้ยง อืม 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 อุ้ย ขอรวมร่างสัตว์เลี้ยงแป๊บนึงได้ไหมคะเนี่ยทุกคนโอเคเดี๋ยวค่อยไปรวมท้ายคลิปแล้วกันเนาะโอเค เมื่อกี้ตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยนะคะตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยโอเค ยังไม่เสร็จเลยยังไม่หมดเลยนะ อืม ยังไม่หมดเลย โอเค ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาบอก วิธีการเล่นนะคะก็คือเขาจะบอก สัตว์เราและให้เราหา สัตว์แล้วก็กด คือเราเล่นแล้วมันไม่ได้เงิน เราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะคะ มันแต่มันได้เยอะจริงๆนะเงินนะ ตั๋วสามารถเอามาแลกตรงนี้ได้ นะคะ อย่างน้อยร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะคะ นี่นะ ของมันก็จะตามนี้เลยเกี่ยวกับเกมต่างๆมีกระบองด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปตรงนู้นดีกว่า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นช็อปกดรูปตะกร้าเขตเลย แล้วถ้าเราจะซื้ออะไรแล้วก็เลือกแล้วก็กด รูปเงินตรง นี้นะคะที่มันบัง นะฮะ อันนี้ก็คือแบบ ที่เก็บสะสมตั๋วนะมันจะเพิ่มขึ้น อ่ะเกมนี้ไม่รู้จะค้างอีกหรือเปล่านะโอเคเข้าไปเลย พอเข้ามามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเช่านะ เช่า ไม่ได้ถาวรนะ กด start เลย พอเราเลือกเสร็จแล้วเราก็กด ตรงนี้เลยนะคะ วิธีการยิงก็คือ กด ตรงนี้นะคะ อ่าแล้วมันก็จะยิงแบบนี้ เข้าใจหรือยัง นี่ อ่าฮะ มา วิธีการนี้นะคะ ก็คือถ้ามันเป็นสีขาวแบบนี้ แล้วเรากดยิง มันก็จะไม่โดน แต่ถ้าให้มันเป็นสีเขียวแบบนี้ แล้วเรายิงดูด้านบนนะคะ ตรงนี้มันจะขึ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นสีขาวมันจะไม่ขึ้น ต้องเป็นสีเขียวถึงจะขึ้นนะทุกคน เข้าใจไหมเอ่ย โอเค บอสมาแล้วนะคะทุกคน ว้า เราต้องไปยิงบอสนะบอสอยู่จุดศูนย์กลางตรงนะคะ ยิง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  ยิงบอสนะ โอ้ย ให้มันเป็นสีเขียวเหมือนเดิมถึงเราจะขึ้นนะคะแนน โอเค เราก็ได้คะแนนไปเจ็ดร้อยคะแนนนะ ฮ่า เอ้า บอลบั๊กอีกแล้ว เอาไม่บั๊กแล้วนะ โอเค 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 ออกนะคะ เราก็ได้เงินมานะคะ โอเค เราออกจากสถานที่แห่งนี้กันนะคะ ออกกัน แล้ว เราก็ เดินตรงค่ะ มาที่จุดที่เราวาร์ปมาตรงนี้นะคะ แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวขอเอากล่องสมบัติก่อนได้ไหมทุกคน นะ ขอร้อง ขอส่งสมบัติ คลิปที่แล้วดูเหมือนว่าจะเอากล่องสมบัติไม่หมดนะ ต้องมาตามเก็บอะ ขอไปด้วย ไม่รู้ว่ากล่องมันอยู่ไหนอะ โอเค มาตรงนี้นะคะ มีร้านไอติมข้างๆด้วย กดช็อปนะคะ แล้วก็ซื้อไอติมแบบนี้ โอเค แล้วมันจะมีปุ่มข้อความที่มันเครื่องหมายตกใจอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดไป นี่นี่นี่โอ้โห เวลากินไอติมนะคะ กดไปที่รูปไอติมตรงนี้ อืม มาตรงนี้นะคะ กดผลไม้ สตาร์ทเลย เกมนี้นะคะจะให้หาผลไม้ ด้านบนนะคะ บอกว่า เออสับปะรดสิบ สับปะรดจะอยู่แถวแถวนี้นะคะ แถวแถวทะเล อือฮึ มีร้านมะพร้าวอยู่ตรงก็มีตรงนี้ด้วย แตงโมจะอยู่ตรงพื้นหญ้านะ พื้นหญ้า แล้วก็อันนี้มันจะอยู่บนต้น กดหนึ่งครั้งนะ ถึงมันจะหล่นขึ้นมานี่ไงแตงโม ตามภารกิจด้านบนเลยนะ ลูก ลูกกลมๆ สิบห้า แตงโมยี่สิบ กดหนึ่งครั้ง แล้วมัน กดหนึ่งครั้งตรงต้นไม้นะทุกคน ถึงมันจะหล่นให้ เราก็ไปตามหาแตงโมกัน นั่นไงแตงโม โอ้โห แตงโม ตรงนู้นอีก นี่ ครบแล้วมันจะมีลูกศรแบบนี้นะ แล้วก็ไปตามเลย แล้วก็กดเลย มันจะมีสองราคาให้เลือกก็คือ แปดร้อย หกร้อย เลือกเป็นหกร้อย อืม เปิดกล่องสมบัติได้ ฮะ แล้วก็ไปที่ร้านพิซซ่าตรงนี้นะ ไปค่ะ ร้านพิซซ่า ตรงนี้สามารถกินพิซซ่าได้กดรูปนิ้วแล้วก็กดพิซซ่าเหมือนเดิมที่เราบอกนะ มาตรงกระเป๋าแล้วให้มันเป็นสีเหลืองกดรูปกระเป๋ากดสตาร์ทกดตรงกระเป๋านะ ให้มันเป็นสีเหลืองก่อน แล้วก็ไปตามลูกศรที่เขาบอกเลยนะ ไป Let's go วิธีจะให้เขารับพิซซ่าให้นะคะ ก็คืออยู่ที่วงสีขาว แล้วก็กดรูปพิซซ่าตรงนี้ฮะ รูปพิซซ่า นู่น นะฮะ กดรับเงินเลย ก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะ ที่ที่ทำแล้วได้เงินนะ อืม น่าจะมีแค่นี้ ถ้าเขาอัปเดตมา ไม่ใช่แค่นี้แน่นอนค่ะ บอกเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ทุกคนอย่าเพิ่งไปกันนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เจอกล่องสมบัติอีกแล้วนะทุกคน โอ้โห กล่องสมบัติอยู่ตรงนู้นนะคะ โอเค บ๊ายบายจริงแล้วค่ะ